กุศลมีหลายแบบก็เลือกกันเอาเอง <laughs> แล้วแต่ศรัทธาและกำลัง ไม่มีเงินก็ทำกุศลได้นะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปมองว่าต้องทำด้วยเงินอย่างเดียวนะ แต่ถ้ามีเงินแล้ว อยากจะได้กุศลต้องทำอย่างเดียวคืออะไรครับ ต้องสละเงินนั้นคือให้ทานนะยิ่งเก็บเงินมากเท่าไหร่ยิ่งอะไรเอ่ยยิ่งไม่เป็น ยิ่งรวยแต่ขนไปไม่ได้นะ จะขนไปได้ก็ต่อเมื่ออะไรครับ ให้ทานเท่านั้นนะ เรากลับมาดูนะครับ อาจจะอธิบายตารางนี้ก่อนนะ ตารางนี้ออกมา สมุทัยสัจจะ สมุทัยสัจจะเนี่ยกำลังเกิดได้แก่อะไรเอ่ย กำลังเกิดเนี่ยเหมือนกันทุกอันเลยนะได้แก่อุปาทขณะของตัณหาเราก็ย่อว่าอะไรครับตาอุปนะตาอุป ตาอุปเนี่ยจะเป็น อุปาทขณะของตัณหาเนี่ยเราจะเรียกว่าตาอุปหมดเลยแล้วก็ ไม่ใช่ กำลังเกิด ไม่ใช่กำลังเกิดเนี่ยนะครับ มันขึ้นอยู่กับคู่ที่เราจะไปคิดนะ ถ้าเราไปใช้กับการหนึ่งแล้วใช้กับคู่อะไรครับทุกข์กับสมุทัย เนี่ยถ้าเป็นหนึ่งแล้วก็อะไรครับอันนี้คือการนะ การหนึ่งแล้วก็มูละมูลีคือทุกข์กับอะไรเอ่ย ทุกข์กับสมุทัย นะครับทุกข์กับสมุทัยปุ๊บเนี่ยนะครับ ส่วนที่ไม่ใช่กำลังเกิดเนี่ยเราจะแบ่งโดยสภาวะแบบนี้นะสัพเพสังจะวันตานังแล้วก็อะไรครับ วะจิพัง วะจิพังก่อนนะ เมื่อเรามีสังจะต้องมีอะไรครับวจีพังตามไปใช่ไหม แล้วถึงจะมีสิ่งที่กำลังเกิดมี สิ่งที่กำลังเกิดมีตัณหาไหม ไม่มี นะครับแต่ประวัติการของเขาเราดึงใครออกไป ดึงตัณหาออกไปส่วนหนึ่งนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นอะไรครับ วะ ตาวิจิอุปเนี่ย <coughs> คุณต้องจำสูตรเลยนะเพราะว่าสมุทัยสัจจะเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบนี้ ต่อมาข้อที่สองการหนึ่งเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสมุกับมรรค ก็จะตั้งอีกแบบหนึ่ง ตรงฝ่ายนี้ตั้งเหมือนกันหมดเลย กำลังเกิดก็เป็นตะอุบหมดแต่ว่าฝ่ายดับเนี่ยท่านเปลี่ยนใหม่เป็นอะไรครับ เอาสภาวะที่กำลังดับทั้งหมดที่เป็นนามธรรมมารวมกันก็เลยเรียกว่าสัพเพสังจิตตัสสะทางคคเน เราก็เลยย่อมาว่าเป็นอะไรครับสังจิพัง นะครับคุณต้องดูเลยนะอันนี้มันเป็นวิธีการรวมของพระพุทธองค์เราก็ต้องทำให้สอดคล้อง แล้วเราก็รวมสภาวะที่กำลังเกิดแต่ว่าปราศจากอะไรครับ ปราศจากจันหา เราก็เลยได้เลยครับตะวิจิอุปนะครับ ถ้าเราดูวิธีรวมฝ่ายแรกเรารวมแบบอะไรเอ่ยสภาวะกำลังดับกับกำลังเกิดแต่ถ้าเรามารวมแบบ คู่ที่สองเนี่ยนะครับเรารวมแบบนามกับรูป ข้างหน้าเนี่ยเป็นนามหมดเลยนะ เนี่ยตรงนี้เป็นนามธรรมซึ่งกำลังดับอันหนึ่งนามธรรมซึ่งกำลังเกิดอันหนึ่งแล้วก็มีอะไรครับนิโรธาสมาบัติแล้วก็มียะ เนี่ยตรงนี้คือรูปตรงนี้คือนามธรรมตรงนี้คือไม่ใช่ทั้งรูปไม่ใช่ทั้งนาม เข้าใจความหมายไหม เพราะฉะนั้นสภาวะมันแบ่งออกมาแบบนี้นะ ส่วนตรงข้างหน้าก็ยังเหมือนเดิมนะตะอุบเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นการสี่พระพุทธองค์แสดงอีกแบบหนึ่งการสี่เนี่ย สมุทัยสัจจะจะอยู่การหนึ่งได้ก็ต้องอยู่ที่คู่สุดท้ายคู่เดียวนะคืออะไรเอ่ยสมุกับอะไร สมุกับมรรค พอเป็นสมุกับมรรคนะครับทางข้างหน้าก็เหมือนกันคืออะไรเอ่ยตาอุป นะครับตัณหากำลังเกิดก็ตัณหายาอุปาทคเนนะ แต่ตัณหา ไม่ใช่กำลังเกิดท่านแสดงแบบใหม่แล้วนะท่านแสดงเปลี่ยนมาเป็นอะไรเอ่ย ตะพัง นะครับเอาตะอุกตะพังมารวมกันก็กลายเป็นจิตที่ประกอบด้วยตัณหานะ ทั้งดวงเลยแล้วก็เหลืออะไรครับตะวิจิเน ไม่อุบนะ <laughs> เพราะว่าเนเนี่ยคือ จิตที่ปราศจากตัณหาเนี่ยนะครับจะบอกว่าตัณหากำลังเกิดก็ไม่ใช่ตัณหากำลังดับก็ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่มีตัณหาจะให้เกิดเพราะนั้น ตัณหาวิปเนี่ยนะครับ จิตที่ปราศจากตัณหาเนี่ยถามว่าตัณหากำลังเกิดไหม ไม่ใช่กำลังเกิดตัณหากำลังดับไหม ไม่ใช่กำลังดับ กำลังเกิดก็ไม่ใช่ กำลังดับก็ไม่ใช่
เนมาจากอะไรคะอาจารย์
วัตตมาเนเอาสามขณะจิตเลย นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านแสดงใหม่นะท่านแสดงเป็นทั้งสามขณะเนี่ย สามขณะตรงนี้นะเราเคยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราอธิบายไปทีหนึ่งแต่เดี๋ยวงงไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูใหม่ เอายอมรับไปก่อนนะ ยอมรับไปก่อนว่ามันพระพุทธองค์แสดงแบบนี้ตัวนี้บาลีใหม่คืออะไร ตัณ หา วิป ยุตตะ จิตเต วัต ตะมาเน นะครับ ในขณะที่เป็นไปแห่งจิตที่ปราศจากอะไร จิตที่ปราศจากตัณหานะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราดูออกมาพระพุทธองค์ก็แสดงโดยความเป็นอะไรครับนามธรรมโดยแบ่งนามที่เป็นอะไรเอ่ยจิตที่มีโลภะกับจิตที่ไม่มีโลภะที่เราเรียกว่าตัณหานะ แล้วตรงนี้เมื่อแสดงนามธรรมเสร็จปุ๊บมันก็ต้องส่วนเหลือที่เหลือเหมือนกันนะ คือเหลือรูปกับสิ่งที่ไม่เป็นทั้งรูปไม่เป็นทั้งนาม เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้ ถ้าเราสังเกตดูก็คือการแสดงส่วนนามธรรมนะครับ พระพุทธองค์แสดงให้เหมาะสมเพื่อที่จะใช้กับการต่างๆนะ เราก็ต้องจำส่วนนี้ต้องจำนะ เพราะฉะนั้น ที่เขียนออกมาอธิบายใหญ่ๆตรงนี้ถ้าสรุปก็คือตรงนี้ก็คือหัวข้อตรงนี้นะคุณก็ดูตรงนี้ออกมาการหนึ่งเพราะว่าดูแล้วเดี๋ยวคุณจะงงก็เลยขยายมาให้ดูแบบนี้ก่อน แล้วการหนึ่งถ้าใช้กับสมุมรรคก็จะเป็นตัวนี้นะ ตัวเดียวกันนะ ส่วนถ้าเป็นการสี่คุณต้องตั้งแบบนี้นะ พวกนี้ไม่มีวิธีการนะเพราะฉะนั้นเราตั้งเพื่อให้อะไรครับสอดคล้องกับพระบาลีนะ เพราะว่าพระพุทธองค์แสดงบาลีตามนี้เราก็ต้องตั้งให้เหมือนกับพระบาลี ถ้าตั้งไม่เหมือนก็เกิดอะไรขึ้น
บาปกรรม
ก็ไม่ใช่บาปกรรมก็ไม่รู้เรื่อง <laughs> เพราะว่าพระพุทธองค์ตอบแบบหนึ่ง จริงๆก็ไม่เชิงว่าผิดพุทธพจน์นะถ้าเราไม่กล่าวตู่ว่าอะไรครับของเราถูก นะครับถ้าเราทำออกมาแล้วเรารู้ว่าเราทำไม่ถูกแต่เราพยายามจะตอบเพื่อเอาคะแนนมันก็ไม่ผิดนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าไอ้ที่เราตอบผิดๆอ่ะ นี่คือพระพุทธพจน์นะน่าหลักคือเรากล่าวตู่นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำได้นะครับแล้วก็จำได้มันก็เป็นประโยชน์กับตัวเราเองนะ เพราะนั้นเราตกลงกันแล้วนะว่าตอนนี้ สมุทัยสัจจะกำลังเกิดเนี่ยได้แก่สภาวะแบบนี้นะเอากลับมาดูนิดนึง สมุทัยสัจจะคนเราถ้าเรามองภพเราง่ายๆออกมา ปฏิสนธิขึ้นมาเสร็จปุ๊บมีอะไรปฐมภวังค์ ระหว่างทางมีโลภะไหม มีโลภะ แล้วก็ มีจิตอะไรก็ไม่รู้เกิดมานะครับเยอะแยะไปหมดนะแล้วก็สุดท้ายก็อะไรครับ จุติ สมควรกล่าวไหมว่าเราท่องเที่ยวไปในภพต่างๆใช่เปล่า ควรกล่าวไหมว่าเราท่องไปจากภพเราท่องเที่ยวมาจากภพนี้แล้วไปภพนู้นจากภพนู้นกลับมาภพนี้ ผิดไม่สมควรพูด <laughs> ไม่สมควรพูด ในกถาวัตถุท่านบอกไม่สมควรกล่าวแบบนี้ ถ้าเราบอกว่าเราท่องเที่ยวจากภพนี้ไปภพนู้นภพนู้นมาภพนี้ ถามว่าตายไหม เวลาท่องเที่ยวผ่านภพไปเรื่อยๆมีการตายไหม
มี
ไม่มีเพราะว่ามันไม่ได้ตายจากภพนี้ไปภพนู้นแต่ว่ามันท่องเที่ยวไปในภพ เพราะฉะนั้นบ้านของเราทั้ง31บ้านเนี่ยคือที่ที่เราเที่ยวไป เราย้ายจากบ้านนี้ไปบ้านนู้นเราไม่ได้ตายนะเพราะว่าคุณบอกว่าคุณท่องเที่ยว ถ้าใช้คำว่าท่องเที่ยวไม่ตาย
อ๋อใช้คำว่าท่องเที่ยว
คุณต้องบอกว่าคุณเคลื่อนจากภพนี้ด้วยการตายนะครับเคลื่อนจากภพนี้แล้วไปสู่อีกภพหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นท่านละเอียดนะ ท่านบอกมาว่าถ้าคุณใช้คำว่าท่องเที่ยวจากภพนี้ไปภพนู้นคุณจะไม่มีคำว่าตายเพราะฉะนั้นเมื่อคุณไม่มีคำว่าตายปาณาติบาตจะเกิดได้ยังไง นะครับโอ้ยละเอียดมากนะแม้กระทั่งผมสอนมาไม่รู้กี่ปีก็สอนว่าท่องเที่ยวไปท่องเที่ยวมา <laughs> ใช่ใช่แต่ท่านบอกเลยนะไม่สมควรพูดไม่สมควรกล่าวว่าท่องเที่ยวไปท่องเที่ยวมา เรากลับมาดูของเรา ตัณหากำลังเกิดตรงไหน ภพของเราเนี่ยก็คือตรงนี้ใช่ไหมนี่คือตาอุบนะ เพราะนั้นตัณหากำลังเกิดเราแทนออกมาแล้วนะครับว่าเราเคยบอกว่า ซีกบนเราจะแทนฝ่ายเกิดซีกล่างเราก็จะแทนฝ่ายได้ เพราะนั้นจิตที่มีตัณหาแล้วกำลังดับเนี่ยตัณหากำลังเกิดไหม ไม่ใช่กำลังเกิดนะ จิตที่กำลังดับแล้วก็ฝ่ายนี้นะครับต้องเอียงเอียงให้ดีๆนะตรงนี้ก็ต้องเป็นอะไรเอ่ยตาพัง ได้ไหม ตะพังนะ ส่วนข้างหน้าตรงนี้มีตัณหาประกอบไหมวิบาก วิบากไม่มีตัณหาประกอบ ปฐมภวังค์เป็นวิบากก็ไม่มีตัณหาประกอบจุติก็ไม่มีตัณหาประกอบจิตอื่นที่ไม่ใช่โลภะมูลจิตก็ไม่มีตัณหานะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็แทนจิตอื่นๆไป นะครับ จิตที่ปราศจากตัณหาตรงนี้เราเรียกว่าอะไรเอ่ยตัณหาวิปยุต ตัณหาวิปยุตตรงนี้มีตัณหากำลังเกิดไหม ไม่ใช่ไม่มีอะไรเกิดเลยนะตัณหาไม่ใช่กำลังเกิดเพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านก็เลยบอกว่าอะไรครับตัณหาที่จิตที่ปราศจากตัณหาทั้งสามขณะตัณหาก็ไม่ใช่กำลังเกิดตัวเนี้ยเราก็เลยมีชื่อย่อตัวใหม่ว่าอะไรครับตะวิแล้วก็จิเน ได้ไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้เรากำลังคุยเฉพาะอะไรครับภูมิที่มีจิตนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราพูดออกมาลักษณะนี้เราจะได้อะไรครับจัตุโวการภูมิกับ ปัญจโวการภูมินะเพราะเป็นภูมิที่มีจิต นะครับ ส่วนบางคนถ้าสามารถจะเข้านิโรธาสมาบัติได้ก็จะอยู่ในนี้นะ เพราะฉะนั้นนิโรธาสมาบัติถ้าเราดูออกมาก็เป็นสภาวะหนึ่งที่อยู่ตรงนี้ บางคนไม่มีนิโรธบางคนเข้ามาแล้วท่านก็ไม่ทำอะไรเอ่ย ท่านก็ไม่ทำ เข้านิโรธาสมาบัติจิตก็ไม่เกิดนะ เพราะฉะนั้นตอนจิตที่ไม่เกิดตอนนั้นถามว่าโลภะกำลังเกิดไหม ไม่ใช่กำลังเกิดแล้วก็เรามีภูมิอีกภูมิหนึ่งพิเศษคืออะไรครับอสัญญาสัตตภูมิเพราะฉะนั้นอสัญญาสัตตภูมิเราก็มีชีแรกที่กำลังเกิดกับอะไรครับ ชีท้ายนะ เพราะฉะนั้นก็จะมีแค่นี้เอง ภูมินี้เมื่อไม่มีอะไรครับไม่มีรูปธรรม นะครับไม่มีนามธรรมนะคือ นามธรรมไม่เกิดตัณหาก็ไม่เกิดโดยแน่นอนนะเพราะเขามีแต่รูปธรรมอย่างเดียวเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ได้ว่ายะก็เป็นอีกองค์ธรรมหนึ่งเนี่ยก็แสดงสภาวะแค่นี้ท่านแบ่งโดยความเป็น นามธรรมกับรูปธรรมนะ เพราะฉะนั้นวิธีการแบ่งมันแล้วแต่ว่าอะไรครับคำตอบอันไหนจะทำให้เกิดความชัดเจนที่สุดนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ ถ้าตอบแบบอะไรครับ ดึงวิธีการดึงแบบนี้ออกมาตอบเนี่ยมันไม่ชัดเจนเท่าวิธีนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะเห็นนะว่าทำไมมันชัดเจนกว่า นะครับ
ตรงไอ้นี่ตัวนั้นมันนิพพานหรือนิโรธากันแน่
นิโรธะหมดไม่มีนิพพาน
แต่ว่าเมื่อ
นิเราจะเรียกว่า นิโรธะหมดเลยถ้าปรินิพพานเราจะใช้ตัวนี้นะซึ่งมันไม่มีนะ
แสดงว่าเมื่อกี้อาจารย์พูดผิด
พูดผิดเหรอ
นิพพาน
อ๋อ ไม่ใช่พูดว่านิโรธสมาบัติใช่ไหม
อาจารย์พูดว่านิพพาน
ได้เดี๋ยวต้องไปกรอเทปดู
น้องต่อเดี๋ยวนี้
ต้องกรอเดี๋ยวนี้เลยเหรอ ได้ผิดก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าอะไรครับ
เป็นครู
ไม่ใช่ผิดเป็นครูตอนนี้ไม่มีสติอยู่แล้ว อยากจะหยุดสอนนะ อยากจะหยุดสอน
แหมนิดเดียวเองแค่ปริเนี่ย อาจารย์ปีหน้าเบื่อมหาโทอาจารย์ตามไปสอนมหาเอก
อ๋อ
ก็ดีเนาะ
อ๋อ
นิมนต์ไปแล้วเลยเยี่ยมเลยนิมนต์แล้วนะอาจารย์
ต้องไปบอกตึกข้างบนของอำนวยการ
ลองไปต่อรองสิให้เขาย้ายลงมา ไม่มีทางเลยไม่มีทางหรอกชั้นมหาเอกไม่มีใครปล่อยหรอก เพราะว่ามันเป็นชั้นที่อะไรชั้นสูงสุดนะคนขึ้นไปแล้วนี้ไม่มีใครที่จะหวนกลับลงมาข้างล่าง เอาจริงๆอะไรนะ
ไปติดอะไร ไปติดอะไรอยู่บนนั้นคะ
มันติดอะไร อภิธรรม7คัมภีร์คัมภีร์ที่ยากที่สุดคือปัฏฐานนะ เพราะฉะนั้นใครไปสอนปัฏฐานแล้วเนี่ยมันจะโดนเขาเรียกอะไรอ่ะมันจะมีสุดยอดเป็นถ้ามองออกมาก็เป็นอะไรครับ เจ้ายุทธภพของอภิธรรม ใช่แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณเอาเจ้ายุทธภพทางอะไรครับ9ปริเฉทก็ต้องอะไรวิถี อาจารย์ไหนสอนวิถีก็มักจะไม่ค่อยย้ายหรอกเพราะว่าอะไรครับมันสุดยอดของ9ปริเฉท นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีชั้นที่ออกมาอย่างนี้แล้วก็ ถ้าเกิดว่าคุณจะปฏิบัติก็อะไรครับ8 9ถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าในแง่ของปริยัติเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยคือสุดยอดของ9ปริเฉทสุดยอดของ7คัมภีร์ และตอนนี้คุณก็ไปใช้ในทางอะไรเอ่ยปฏิบัติเพราะฉะนั้น3ชั้นเนี้ยนะคุณหาทางกินเขายาก แต่ไม่ใช่หาทางกินยากนะตอนผมมาสอนครั้งแรกเนี่ย เขาขอให้ผมไปสอนชั้นนี้แล้วก็เขาจะมีคนมาแทนสอนชั้นนี้แต่ผมไม่เอานะผมอยากจะสอนชั้นนี้ ที่อยากจะสอนเพราะว่าอะไรชีตมันไม่มีอยากจะทำชีตให้มันจบออกมาให้มันเรียบร้อยก่อนเพราะว่าชั้นนี้มันเป็นชั้นที่ไม่มีใครเคยสอนได้จบอ่ะ คนที่จะสอนได้จบนี่คือคนที่ต้องสอนวันธรรมดานะ วันธรรมดาแล้วต้องสอนแบบมีระบบและเร็วทีเดียวอะนะครับแต่ว่าไม่ได้เร็วไม่ได้เร็วมากอย่างอาจารย์เทียบนะอย่างอาจารย์เทียบสอนเสาร์อาทิตย์ก็หมดสอนเดือนเดียว2เดือนก็จบนะเพราะว่าอาจารย์เก่ง เราก็
อะไรนะสูตรของครู
ได้นะเพราะฉะนั้นเรามองส่วนตรงนี้ออกมาแล้วนะว่า ส่วนข้างหน้าตรงนี้เป็นส่วนของอะไรครับ นามธรรม ส่วนตรงนี้เป็นส่วนของ รูปธรรมส่วนนิโรธาเนี่ยไม่ใช่ทั้งนามไม่ใช่ทั้งรูปนะเพราะฉะนั้นถ้าเราดูออกมาเราแบ่งเป็นส่วนๆก็จะจบ ส่วนข้างบนเราแบ่งโดยลักษณะอะไร ข้างบนเราแบ่งโดย กำลังดับ แล้วตรงนี้อะไรครับกำลังเกิด ถูกไหม ตรงนี้นะ สิ่งที่กำลังดับทั้งหมดจะบอกว่ามันกำลังเกิดใช่ไหมมันไม่ใช่กำลังเกิดแน่นอนนะเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดตรงนี้สภาวะอะไรที่กำลังดับไม่ใช่กำลังเกิดแน่นอนแต่สิ่งที่กำลังเกิดตรงนั้นต้องไม่มีอะไรครับต้องไม่มีตัณหา ตัณหาถึงไม่ใช่กำลังเกิดนะเพราะฉะนั้นมันจะแบ่งโดยลักษณะสองแบบ คุณก็ต้องสรุปออกมาดีๆแต่ว่า เราเคยสรุปออกมาง่ายๆคืออะไรครับ ถ้าองค์ธรรมตรงนี้เป็น เห็นตรงนี้ไหมสมุดกับมรรคเป็นอะไรเอ่ย นามนาม สมุดมรรคก็เป็นอะไรครับนามนาม ถ้าเป็นนามนามเนี่ยนะครับองค์ธรรมของฝ่ายปัจจนิกเรานิยมแบ่งเป็นนามแล้วก็รูปแต่ถ้าองค์นี้ทุกขสัจจะเป็นอะไร นามรูปแต่สมุทัยสัจจะเป็นนามเนี่ยการแบ่งมันต่างกันนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเอานามไปเทียบกับนามรูปนะครับ คุณไปแบ่งเป็นนามเฉยๆอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ชัดเจนนะท่านก็เลยแบ่งออกมาเป็นเลยครับกำลังดับกับกำลังเกิดนะ ก็ให้เราเข้าใจลักษณะแบบนี้ออกมา ได้ไหม ให้เวลาลอกตรงนี้ก็มาอธิบายตรงนี้ต่อ <laughs> ก็ลอกไปฟังไป คุณจดช้านะ ของผมเนี่ย ตอนสมัยผมเรียนนะไม่ว่าเรียนจากไหนอะอาจารย์จดเสร็จปุ๊บพออาจารย์พูดต่อเราก็จดทันพอดี พูดไปจดไป เพราะว่าถ้าไม่นั้นเนี่ยคุณเลคเชอร์ไม่ทันหรอก เวลาคุณไปฟังเขาไปฟังเขาทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณเลคเชอร์มันต้องฟังไปแล้วก็โน้ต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 ไปเรื่อยๆนะ เพราะนั้นถ้าคุณมัวแต่มานั่งลอกทุกอันเลยก็ลำบาก
อาจารย์เราพูดถึงว่าสมมติว่า เราไม่เอาสังกุแล้วเราตัดบวัตเตตรงนี้ออกเป็นปวิจิมันจะเท่ากันไหมคะพูดถึง
ถ้าเราไม่เอาสังอุ แล้วยังไงนะ
ตัดวัดบวัตเตตรงนี้ทิ้ง
อ๋อใช่ก็คือจริงๆก็คือถ้าเราตัดตัวนี้ออกไป ถามว่าเท่ากันไหม ไม่เท่ามันจะขาดยะอุไปตัวหนึ่ง เข้าใจความหมายไหมสังอุตัวเนี้ยเราได้31ภูมิแต่ถ้าเราตัดตัวนี้ออกไปนะ เรามาดูก่อนนิดนึง คือเรามีสังอุใช่ไหม แล้วก็ วะ ตะวิจิอุปเนี่ย ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากจะตัดวะตัวนี้ออกมาเหลือตะวิจิอุป นะครับ อันนี้คืออุปาทขณะของจิตที่ปราศจากตัณหามันได้เฉพาะนามธรรมแต่ว่าสังอุตัวนี้มันมีทั้งนามแล้วก็รูป ถูกไหมครับเป็นภูมิที่มีนามและรูปด้วยเพราะฉะนั้นถ้าภูมิไหนมีนามธรรมเนี่ยตัวนี้รับได้แต่ว่ายะมันรับไม่ได้ด้วยตัวนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณแตกออกมาเป็นลักษณะแบบนี้คุณจะต้องได้สองสภาวะคืออะไรครับยะอุกับตัวนี้ มองออกนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำต้องเข้าใจบาลีดีๆนะ ถ้าเราเข้าใจปุ๊บมันก็ไม่ยากอะไร ก็ดูออกมาเนี่ยจากตัวเนี้ยเราแปลงมาเป็นตัวนี้นะ สมมุติคุณเอาส่วนนี้นะแปลงมาเป็นส่วนนี้คุณก็จะได้อันนี้อันหนึ่ง คราวนี้เรากลับมาดูสังจะ กับอะไรครับวะจิพังพอคุณเอาอะไรออกเอาวะออกนะก็กลายเป็นอะไรครับจิพัง จิพังใช่ไหมแต่มันได้จิตทั้งหมดท่านก็เลยเพิ่มเลยครับคำว่าสัพเพสังมาด้วยอีกหนึ่งตัว แต่ว่าตรงนี้คุณได้เฉพาะนามธรรมคุณก็ยังเหลือส่วนที่เป็นรูปอยู่ก็เลยเหลือยะจะ เนี่ยมองออกใช่ไหม พอคุณได้สองตัวนี้ออกมา สังจิพังก็กลายมาเป็นตัวนี้วะ ตะวิอาตะวิจิอุปก็กลายเป็นตัวนี้แล้วเอาสองตัวนี้รวมกันก็กลายเป็นยะแล้วก็นิโรธาสมาบัติลอยขึ้นมาที่เราบอกว่ามันเป็นพิเศษเพิ่มขึ้นมา
อ๋อก็คือสองตัวนี้รวมกัน
ใช่ ก็เนี่ยที่คุณทำออกมาเนี่ยตัวนี้กับตัวเนี้ยรวมกันก็กลายเป็นอะไรเอ่ยยะ ใช่ไหม นี่ก็คือตัวเดียวกันอะถ้าคุณคิดออกมามันก็เป็นตัวเดียวกันหมดเพียงแต่ว่าเรามองลักษณะไหน ไม่ได้แตะตัวนี้ให้ดูเพราะว่าอะไรครับเคยทำตั้งแต่ตอนนี้ออกมาตอนการหนึ่งมาแล้วคิดว่ายังจำได้เนาะ คุณได้การหนึ่งก็ลืมการสอง <laughs> ได้การสองก็ลืมการหนึ่ง แต่เรื่องปกตินะสมัยเรียนก็อย่างนี้ละ มันไม่มีสมองไป รวบรวมตรงนี้นะเพราะว่ามันเครียดกับการเรียนนะ เวลาเราเรียนแล้วต้องอะไรเอ่ยต้องทำให้มันได้ ได้ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะคิดแบบไหนนะ เพราะฉะนั้นการคิดโดยวิธีที่4เนี่ยเราก็คิดบุคคลตามแบบอย่างนี้นะ อันนี้คือการแสดงองค์ธรรมตามในการ4นะ ตรงนี้ออกมาคุณก็เขียนไปด้วยเดี๋ยวก็ กลับมาดูก็ไม่รู้แล้ว <laughs> 4ละเราคิดแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราออกมาก็กลัวลำบากก็ทำสีเอาไว้นะจะได้รู้ว่าตรงนี้คือตะพัง นะครับ ทำเป็นสีสีเอาไว้อะนะ เพราะฉะนั้นตรงวิถีของเรานะครับเราจะแสดงเฉพาะในไรเอ่ยจัตุโวการภูมิกับปัญจโวการภูมินะครับส่วนนิโรธสมาบัติกับอสัญญสัตตานังเนี่ยนะเราละเอาไว้นะครับเพราะถือว่าเป็นองค์ธรรมส่วนง่ายนะเราก็ตัดทิ้งไป นะครับ ถ้าเราไปเขียนหมดมันบางทีมันก็ เลอะขึ้นมานะ ต่อมาเราได้นะครับว่าสมุทัยสัจจะกำลังเกิดได้แก่คนที่อะไรครับ ได้แก่ขณะ อุปาทขณะของตัณหานะ อุปาทขณะของตัณหาถามว่า ในขณะที่กำลังเกิดตรงนี้มรรคสัจจะเคยเกิดไหม เคยก็มีไม่เคยก็มีใช่ไหมครับ ผลเสขบุคคลยังมีตัณหาเกิดได้ไหม ได้ <laughs> ได้สิ <laughs> ผลเสขบุคคลใช่ไหมครับเป็นพระโสดาบันแล้วก็ยังมีโลภะได้นะ โลภะของพระโสดาบันกับของเราเหมือนกันไหม ไม่เหมือนเหมือนกันแต่ของเรา ชำนาญคนละอย่างกับท่าน วิ่งเข้าหากับวิ่งออกเหรอเอ๊ะ จิตมันหากับจิตมันออกยังไง เรามักจะพูดอย่างเงี้ยนะ จิตสั่นจิตอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็มองยากนะครับ ตัณหาก็คือโลภะมูลจิตมีอยู่8ดวงใช่ไหม8ดวงเนี้ย4ดวงแรกประกอบด้วยอะไรเอ่ย ทิฏฐิ นะครับส่วนเป็นทิฏฐิคตะใช่ไหมทิฏฐิคตะสามส่วน4ดวงหลังเนี่ยทิฏฐิคตะวิป เราชำนาญ4ดวงไหนตัวเราเองเนี่ยในโลภะมูลจิต8หน้าหรือหลัง หน้า ถ้าเราปุถุชนนะครับเราจะติดทิฏฐิมาก นะครับพวกเราทุกคนเนี่ยถ้าเราเป็นปุถุชนเนี่ยเราจะมีอะไรครับทิฏฐิประกอบโดยส่วนใหญ่เลยนะ ทิฏฐิที่ประกอบเนี่ยก็คืออะไรครับสักกายทิฏฐินะ สักกายทิฏฐิ เพราะฉะนั้น ทิฏฐิของเราเนี่ย จะเป็นโลภะที่ปราศจากทิฏฐิเนี่ย เงื่อนไขส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่เงื่อนไขเดียวอะตอนมีมานะ คือตอนเราเอาตัวเราไปเทียบกับคนอื่นแล้วเกิดมานะขึ้นเนี่ยเราถึงจะเกิดอะไรครับสี่ดวงหลังนะส่วนใหญ่นะแต่ไม่ใช่ว่า ไม่มีเงื่อนไขอื่นนะแต่ส่วนใหญ่เวลาเราเกิดมานะเนี่ยมันถึงจะเกิดอะไรครับสี่ดวงหลังนะ เพราะว่ามานะประกอบกับอันนี้ก็ได้ไม่ประกอบก็ได้แต่ถ้าเกิดมานะเราเกิดเนี่ยนะครับจะมาที่กลุ่มนี้โดยแน่นอน เพราะฉะนั้นเวลาเราเกิดออกมาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เราไม่ประกอบด้วยทิฏฐิก็ต้องประกอบด้วยอะไรครับมานะนะประกอบด้วยมานะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นของพระ อริยบุคคลท่านจะตัดสี่ดวงนี้ทิ้งนะเพราะฉะนั้นท่านจะเหลือแต่สี่ดวงเนี้ย เพราะฉะนั้นโลภะของท่านเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนกับเรา โลภะของท่านจะไม่ประกอบด้วยทิฏฐิแต่ท่านอาจจะมีมานะได้นะ เพราะฉะนั้นเวลาคุณเจอพระอริยบุคคลก็ไม่จำเป็นว่าท่านไม่มีตัณหานะท่านยังมีตัณหาได้ ถ้าเกิดเราไปเจอพระอริยบุคคลแล้วท่านกำลังมีตัณหาเกิดขึ้น เกิดคุณไปว่าท่านว่าอะไร โอ้ยทำไมอยากได้มากขนาดนี้ นั่นละโอ้โหบาปมหาศาลเลย จริงไหม เพราะฉะนั้นอย่าว่าคนเลยอ่ะดีที่สุดโดยเฉพาะอะไรเอ่ย สมณะนะ ถ้าเป็นสมณะปุ๊บแล้วท่านเกิดอะไรอย่างนี้ออกมาเนี่ย นะครับท่านบอกว่า